สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเกม Runner Top นะครับ ผมแม็กนะครับ รีวิวด่านอะไรดีดูก่อนเลย โอ้โหไม่มีเลยด่านไม่มีเลยเลยรอรีวิวด่านนี้กัน รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย เสียเวลาจริง รีวิวกิ้งก่าเลย ผมรีวิวกิ้งก่าผมตายทุกทีอ่ะ โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย หนังสือที่หัวตา โอ๊ยเจ็บ ผมเล่นกายนะ ผมเล่นตัวกายนะลุกขึ้นช้ากับลาบหรือว่าเร็วไม่รู้นะ ที่ลุ้นๆนะผมตายแน่นอนนะ มาแล้วรีบลงกันเลย มันเก๋กันละมั้งน่ะ เฮ้ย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 มันวิ่งเร็วจัง นั่นไงว่าเราต้องเกต กูก็เกตแล้วนะ อะไรข้ามกิ้งก่าโชว์ไอ้สัตว์กูเจ็ดไม่เป็นข้ามได้ อย่างเท่อะ เกตก็หมดไวๆเสียโถ เดี๋ยวก็ตายพอดีกู เอายี่แหลกนั่นไง นั่นไง นั่นไง ฝัดเอ้ยแหลกอีกโอ้เวรกรรม ให้ ต่ออีกคลิปดีกว่าไอ้ต่ออีกรอบต่ออีกรอบแก้แค้นนะ ไม่รีวิวด่านนี้แล้วเรารีวิวด่านอื่นบ้าง อ๋อไอ้เหี้ยนี่ค้างก็ไม่หายอีกโอ้ย โดนเตะกูเข้าห้องนี้เลย อะไรก็ได้ ปวดหัวไอ้สัตว์มันจะกินเหี้ยอะไรล่ะไอ้เหี้ยพาราเซตามอลนี่ไอ้สัตว์ โทษนะครับ โทษแต่ครับผมตื่นเต้นน่ะ กดเลยกดเลย อ่านหนังสือต่อรอสักพัก Yes bed oh no ไอสัตว์เอ้ยมีฟงหาแฟนเนาะ ยังไงวะอยากจะรู้จริงๆเลย เอาให้หน้าเบี้ยวเลยเอ้ย เอ้ยฟัดโลเดต เอาเหี้ยกดผิด ไปแล้วก็สักก้าแล้วก็เขตเลย มาแล้วนะครับจังหวัดสมชาย เฮ้ยแม่ไอ้ลาวิ่งเร็วยังวะ ไอ้ลาบกูวิ่งไม่ทันเลย เฮ้ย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  เก็บเกรดไม่ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวโดนคิวอ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย กูดีนะเกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอเมื่อก่อน อุ้ยไอสัตว์นี่แม่งเอ้ย โอ้เกตหมดเมื่อไหร่กันนะไม่เกตนานยังอ่ะ แผ่นกิน ไอ้เหี้ยกดผิดโอ้ตายเลยฟันโลแดดเอ้ย
실력이 없다면 노력이라도 좀 하는 게 어때?
มันบ่นอะไรวะ มันบ่นอะไรอ่ะ โอ้ จบคลิปเพียงเท่านี้ thank you very much นะจ๊ะ บ๊ายบาย